เครื่องปั๊มนม Spectra เอส วัน วันนี้เรามีรุ่นอัปเกรดแล้วนะคะสำหรับเครื่องปั๊มนมในตำนานที่แม่ๆใช้ดีแล้วบอกต่อกันมากที่สุด ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับรูปทรงหน้าตาแบบเดิม แต่ว่าฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนค่ะสำหรับ Spectra New เอส วัน Plus วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานสำหรับ Spectra New เอส วัน Plus กันค่ะ วิธีการใช้งาน Spectra New เอส วัน Plus ก่อนเริ่มใช้งานแนะนำให้คุณแม่ต่ออุปกรณ์ปั๊มแนบเต้าก่อนนะคะสำหรับวิธีการใช้งาน คุณแม่สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ spectra thailand dot com ค่ะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่อาจจะยังกังวลว่าวิธีการใช้งานนั้นยุ่งยากหรือเปล่าวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการใช้งานเครื่องปั๊มนม Spectra New เอส วัน Plus เมื่อต่ออุปกรณ์เข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่กดปุ่ม power หน้าจอจะแสดงผลการทำงาน เวลาการทำงาน และแบตเตอรี่ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกระตุ้นน้ำนม โดยเลือกปรับรอบฝั่งไซเคิลให้อยู่ในระดับ ซี ห้า ส่วนเรื่องความแรงในการปั๊มสำหรับคุณแม่มือใหม่ เริ่มใช้ที่ระดับ หนึ่งถึงสาม ก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายชินกับแรงดูด ไม่ควรปรับแรงจนเกินไป อาจจะทำให้หัวนมอักเสบได้ค่ะ ใช้งานโหมดกระตุ้นน้ำนมนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มกระตุ้นน้ำนมอีกครั้ง สัญลักษณ์หน้าจอรูปคลื่นจะหายไป แสดงว่าตัวเครื่องกำลังเข้าสู่โหมดปั๊มปกติค่ะ ในโหมดปั๊มปกติ คุณแม่ควรใช้รอบดูดสูงอยู่ที่ ซี ห้า โดยการปรับปุ่มไซเคิลขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ ซี ห้า นะคะ รอบการดูดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ รอบต่อนาทีสำหรับโหมดปั๊ม แนะนำให้คุณแม่ใช้งานต่อเนื่องไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เมื่อครบ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้ว หรือคุณแม่เริ่มรู้สึกว่าสบายเต้าขึ้น ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของการปั๊มค่ะ ให้คุณแม่ปรับลดความเร็วลงมาอยู่ที่ประมาณ ซี สาม หรือ ซี สอง โดยระยะเวลาความเร็วเฉลี่ยนะคะ รอบดูดเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบหก รอบค่ะ ให้คุณแม่ปั๊มไปจนรู้สึกว่าสบายเต้า ก็กดปิดเครื่องได้เลยค่ะ แนะนำว่าในหนึ่งรอบปั๊มนะคะ ไม่ควรปั๊มเกิน สามสิบ นาที เพราะว่าร่างกายจะไม่ได้พักเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ควรปั๊มนมต่อเนื่องในทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เครื่องปั๊มนมสเปกตาจะหยุดทำงานอัตโนมัติเมื่อทำงานครบ สามสิบ นาที เป็นการแจ้งเตือนคุณแม่ให้รู้ว่าเราควรพักร่างกายนะคะ และไม่ควรปั๊มนมนานจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าจำเป็นที่ต้องปั๊มนมต่อ คุณแม่ก็แค่กดเปิดเครื่องและปั๊มต่อได้เลยค่ะ